สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปรับเลเซอร์ของปืนอัดลมกันให้มันตรงนะครับผมก็อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมจะเน้นให้มันตรงเป้านะเนื่องจากว่าเนี่ย เห็นไหมเห็นจากเงาของเลเซอร์ไหม เงาก็คือไอ้อันเนี้ยนะก็คือใน ตรงนู้นมันไม่ตรงนะครับผมมันเบี้ยวไปทางขวานิดนึงนะแล้วก็จะมาปรับให้ตรงกันนะครับผมโดยที่อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะก็คือ นี่ไขควงนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาต แกะแป๊บหนึ่ง เอาละอยู่ที่เลเซอร์ของปืนกันนะครับผมที่เราจะปรับก็คือสิ่งที่เราต้องถอดก็คือตรงด้านท้ายมันนะ กระเด็น ที่เราต้องถอดก็คือมีด้านท้ายแล้วก็หัวมันแล้วก็ไอ้ตรงนี้นะครับผมโดยการ หมุนนี่แหละนะหมุนดึงหมุนดึง มันก็อาจจะฝืดๆหน่อยนะครับผมทำมือเดียวไม่ถนัดว่ะถอดแป๊บนึง โอเคถอดแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมันก็ไม่ได้มีเกลียวอะไรนะก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะขั้นตอนต่อไปก็ให้เรา ขันน็อตนะก็คือมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ มี2จุดนะเท่าที่ผมดู โอเคแล้วเราก็มาเริ่มไขกันเลยนะครับผม โอเคครับผมพอเราไขเสร็จแล้วเราก็จะต้อง เก็บน็อตไว้ดีๆนะเดี๋ยวมันหายแล้วก็มาแกะกันนะ ก็ง้างออกมาเลยนะครับผมเนื่องจากมันเป็น2ชิ้นนะ โอเค นี่มันก็จะเป็นระบบแบบนี้นะ ถามว่าเราปรับยังไงนะก็คือวิธีการปรับของผมใช่ไหมก็คือการหมุนตรงนี้ หมุน เนี่ยหมุนมันนะ ก็คือลองสุ่มๆหมุนไปนะแต่ผมจะลองหมุนให้ไอ้เนี่ยมันขนานกับ ไอ้นี่ดูก็คือประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ลองประกบมันเข้าไปก่อนนะ โอเคพอประกอบเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะเราก็ลองเอาไปสวมกับปืนดูเลย สวมเข้าไปอะ โอเค แล้วเราก็ลองเปิดดูนะ มันก็ ตรงเข้ามานิดนึงนะแต่มันก็ยังสูงไปสักนิดนึง ผมก็จะเอามันออกมาเพื่อเอาให้มันแบบ กดลงอีกหน่อย เมื่อกี้มันสูงไปใช่ไหมเราก็อาจจะกด อะไรเงี้ยมันอะระวังหักด้วยนะก็คือกดมันลงมาสักนิดนึง ระวังมันหักนะทุกคน ถ้าอันนี้หักไปเนี่ยถือว่าเดี๋ยวพังเลยนะเลเซอร์ โอเคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะก็คือไอ้ไฟนี้นะ ก็คือถ้าใครไม่ชอบใช่ไหมก็ให้เอากรรไกรเนี่ยตัด สองเส้นเนี่ย สองเส้นคือขาวหรือแดงก็ได้ ตัดแล้วมันก็ยังใช้เลเซอร์ได้ปกตินะเหมือนกับอันนี้ เนี่ยเห็นไหมก็คือมันไม่มีไฟข้างล่างแต่มันจะมีแต่เลเซอร์ ถ้าใครไม่ชอบนะแต่ผมจะเก็บอันนี้ไว้แล้วกันเพราะว่าผมตัดไปแล้วก็คืออันนั้น ผมจะเก็บอันนี้ไว้นะ เราหมุนเราจะรู้ได้ไงว่ามันตรงนะเราก็ลองเสียบ กับลองกับปืนไปเรื่อยๆนะก็คือจนกว่าเราจะพอใจอะนะจนกว่าเราจะพอใจว่าแบบ เอ้ยมันพอดีแล้วอะไรเงี้ยนะก็หมุนนะเนี่ยไปเรื่อยๆนะ ลองกดขึ้นกดลงโยกซ้ายโยกขวาเล็กน้อยนะอย่าไปโยกเยอะ เดี๋ยวหัก ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ปุ๊บ ใกล้เคียงแล้วเห็นไหมจากที่มันไปอยู่ด้านซ้ายตอนนี้มันมาอยู่ด้านล่างแล้วตอนนี้ก็คือผมต้องการปรับให้มันไปอยู่ประมาณตรง นี้นะก็คือเนี่ยก็คือเหนือไอ้แท่งเล็กๆอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยแท่งเนี่ย ก็คือมันอาจจะไม่ตรงเป้ามากนะแต่ผมอยากให้มันอยู่แบบแค่ตรงกลางก็พอก็คือมันเป็นปืนอัดลมก็คืออยู่ประมาณเนี้ยนะก็คือแบบไม่ได้ให้มันตรง 100% อะไรขนาด บีบีกันอะไรขนาดนั้นนะก็จะเป็นประมาณนี้ผม จะประมาณนี้นะผมก็จะดึงมันออกมาใหม่ เอาล่ะนะว่าหมุนแล้วเราก็ทดสอบจนเราพอใจแล้วใช่ไหมก็ประกบเข้าไปนะ พอเราได้ที่พอใจนะเราก็ประกอบมันเข้าไปแล้วเราก็ไปใส่ดูนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วเราก็ลองเปิดดูนะ นี่เป็นไง มันก็ พอดีกับจุดอันนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นสไนใช่ไหมเวลาเขามีไอ้สโคปอันนี้แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องใช้นะก็ปิด ประมาณนี้มันก็จะตรงระดับหนึ่งอะนะ ก็คือเนี่ย เห็นเป้าเนี่ยไหมเนี่ยอันเล็กอะเนี่ยเห็นไหมมันตรงกับเป้านะ มันก็ตรงในระดับหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ได้ตรงมากเนื่องจากมันเป็นปืนอัดลมธรรมดามันไม่ได้เป็นบีบีกันอะไรขนาดนั้นนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมว่าอยากให้ผมสอนอะไรนะ แล้วก็จะสอนปรับประมาณนี้แหละนะก็แค่หมุนไปหมุนมานะ แล้วก็บวกกับข้างบ้านมีเสียงดังนิดหน่อยก็อาจจะขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ เกือบลืมไปเลย <laughs> เกือบลืมประกอบกับ โอเค เอาทุกอย่างประกอบกลับด้วยนะกลับคืนที่ของมันนะก็คืออันนี้ตามนี้แล้วก็น็อตไขเรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จงานนะ